การันตีครับผมรถ3คันทำซื้อรถมา3คันทำทุกคัน
ครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไหลครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็ วันหยุดวันอาทิตย์นะครับผมจริงๆก็ จะไปขับวินนะวันอาทิตย์นะครับผมแต่ว่าวันนี้ก็ติดงาน เล็กน้อยนะครับมาช่วย เพื่อนหน่อยนะครับผมมาช่วยเพื่อนติด หน้าจอ Android นะครับในรถกระบะวีโก้นะครับผม คือถอดของเก่าออกนะครับแล้วก็ใส่ของใหม่เข้าไปนะครับคือไล่สายเนี่ยเขาไล่ไม่เป็นนะ ไล่สายเขาคือไล่สายเนี่ยเขาดูไม่เป็นนะครับผมก็เลยช่องมาช่วยดูเนาะ เดี๋ยวผมพามาดูนะว่าเป็นสายอะไรบ้างนะ เนี่ยอันนี้ก็ เปิดแล้วล่ะนะครับ อันนี้ใช้งานได้แล้วอันนี้มันเป็นจอ คล้ายๆ โทรศัพท์เราแหละเป็นจอ Android นะครับผม คือปลั๊กเนี่ยเขาจะ คือปลั๊กตัวนี้เนี่ยเขาจะ ต่อไม่เป็นนะครับผมคือเขาไม่รู้ว่าสายอะไรนะครับ เห็นนะ ก็มาถึงตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกว่าสายเนี่ยคือสายอะไรบ้างนะ การต่อเข้ามันจะมีสาย ในปลั๊กเนี่ยมันจะมีปลั๊กลำโพงอยู่ก็จะมี เนี่ยอันนี้เป็นลำโพงหมดเลยนะทั้งสามชุดนี่นะ อันนี้จอนี้มันเป็นจอ รถ รุ่นไหนไม่รู้นะครับแต่ว่ามันขึ้นโลโก้ Honda นะ ถ่ายถือกล้องคนเดียวเป็นอย่างนี้นะ นี่ เชื่อมต่อบลูทูธไว้นะครับแต่ว่ายังไม่ได้เปิดนะอันนี้เปิดเพลงในนี้ในตัวมันนี่แหละ เห็นนะเดี๋ยว เนี่ย อันนี้ผมต่อเสร็จแล้วนะ ก็จะมาบอกว่าสีม่วงเนี่ยนะสีม่วงกับคู่กับสีม่วงเนี่ยนะครับในรถวีโก้เนี่ยนะ มันเป็นสายลำโพงนะครับนี่คือสายลำโพงนะครับ นี่ดอกหนึ่งนะครับสีม่วงสีม่วงเป็นสีม่วงเนี่ยสีม่วง สีม่วงกับสีม่วงดำเป็นสายลำโพงนะครับ ไม่เส้นใดก็เส้นไม่ดอกใดก็ดอกหนึ่งนะครับลองต่อดูนะครับ แล้วก็สีเขียว สีเขียวกับเขียวดำ นะ มันก็จะเป็นสายลำโพงเหมือนกันนะครับไม่ดอกใดก็ดอกหนึ่งลองต่อดูนะแล้วก็สีน้ำตาลนี่เหมือนกันนะครับผมสีน้ำตาลเนี่ย สีน้ำตาลนี่ไม่แน่ใจนะว่าเป็นสายลำโพงหรือไม่นะแต่ว่าน่าจะเป็นสายลำโพงแหละนะ แต่ว่าที่นี่ไม่ได้ต่อนะคันนี้ไม่ได้ต่อเพราะผมต่อไปสี เนี่ย น่าจะเป็นสายลำโพงแหละคู่นี้น้ำตาลก็ดอกหนึ่งนะ แล้วก็จะมาเป็น แล้วก็มาเป็น เทาดำแล้วก็สีเทาเนี่ยเทาดำแล้วก็สีเทาเนี่ยอีกดอกหนึ่ง แล้วก็สีขาว ขาวกับขาวดำเนี่ยจะเป็นสายลำโพงนี่นะคู่นี้นะจะเป็นสายลำโพงอีก คู่หนึ่งนะครับ นะ แล้วก็มาสาย สีเหลืองเนี่ยนะสายจากแบตเตอรี่นะครับผมจากแบตเตอรี่โดยตรงมาเลี้ยงชุด ไอ memory ชุดหน่วยความจำนะตัวนี้นะเส้นสีเหลืองนะครับ แล้วก็จะมาเส้นสีแดง เส้นสีแดงนี่เป็นไฟสวิตช์เป็นสวิตช์ไฟนะครับต่อไว้เพื่อเป็นสวิตช์ไฟกดผ่านนะครับผมเพื่อเปิดใช้งานนะครับ แล้วก็สีดำเป็นไฟกาวนะเป็นไฟลบนะครับผม ไฟเลี้ยงไฟลบเลยแหละนะครับ แล้วก็เส้นสีฟ้านี่ เป็นสายรีโมทนะสายรีโมทนี่เอาไปพ่วงกับเครื่อง power amp นะครับผมเวลาเราเปิดเครื่องนี้ปุ๊บ power amp จะติดด้วยเราต้องต่อสายสีฟ้านะครับเป็นสาย รีโมทเขาเรียกสายรีโมทนะเส้นสีฟ้านะ โอเคตามนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมถ่ายให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มจัดวางนะเพราะว่ามันไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวรอดูว่ามันจะเข้าที่หรือไม่นะมันไม่มีพื้นเอาลองว่างให้นะ เอาลองว่างมันเพราะว่ามันไม่มีพื้นที่ให้วางนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีรูยึดน็อตที่ตายตัวนะ เนี่ย มันจะวางมันวางได้แบบนี้พอดีแต่ว่ามันไม่มีตัวยึดน็อตนะครับผม ต้องดัดแปลงนะครับดูท่าทางมันต้องดัดแปลงนะ โอเคเดี๋ยวรอดูตอนที่ทำเสร็จนะครับผม นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในการติดตั้งจอนะครับผม จาก แบบเก่าเป็นแบบใหม่นะครับ Android นะครับผมคืออันนี้เนี่ย จะใช้มือสัมผัสเอานะครับผมกดเอานะ จะฟังเพลงจะเร่งเสียงก็กดเอานะครับผมแล้วก็มี Wi-Fi มีอะไรพวกนี้แหละนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้นะหน้ากากเนี่ยมันจะค่อนข้างพอดีนะค่อนข้างพอดีนะครับผม ก็ตกแต่ง ให้มันเข้ากรอบได้ นะครับแต่ตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ยึดน็อตอะไรนะตัวนี้นะเพราะว่าเราไม่ได้ดัดแปลงด้านในนะครับ คือเราจะ ใช้กาวแปะไว้นะด้านแต่มันจะพอดีมากๆเลยนะครับ นี่นะ ใช้กาวแปะเอา ทั้งหน้าจอนี่นะเราหาวิธี ทำให้มันอยู่แล้วก็เวลาวิ่งเนี่ยสะเทือนเนี่ยไม่ให้มันสั่นไม่ให้มันหลุดนะนี่แน่นหนานะครับนะอันนี้คืองานมาช่วย เพื่อนทำเรียบร้อยแล้วนะในการติดตั้งจอแล้วก็ติดตั้งสายลำโพงนะครับนะ นี่นะก็ถ่ายให้ดูเท่านี้นะครับวันนี้นะครับผม ถ้าหากใครอยากให้ผมช่วยต่อสาย พวกชุดเครื่องเสียงเล็กๆทั่วไปหรือว่าชุดเครื่องเสียงใหญ่ๆนะผมก็ช่วยต่อได้นะครับผม นะถ้าใครต่อเองไม่ได้เดี๋ยวเรียกผมก็ได้นะครับผมโอเคนะคลิปนี้ผมก็ถ่ายเท่านี้นะครับไปแล้วนะครับสวัสดี
การันตี การันตีครับผม
การันตีครับผมโอเคขอบคุณครับ
รถ3 คันทำซื้อรถมา3 คันทำทุกคัน
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไลค์ครับ